Matichon Podcast.
Matichon Podcast พรรคการเมืองไทยในการเลือกตั้งวันนี้ โดย พิชญ์ พงษ์สวัสดิ์ การศึกษาพรรคการเมืองไทยช่วงหลังนั้นมีน้อย มีแต่ข้อสังเกตเล็กๆน้อยๆ เว้นแต่การศึกษาพรรคส้มที่เป็นที่สนใจของนักวิชาการฝรั่ง เหมือนยุคก่อนที่มีการศึกษาพรรคไทยรักไทย หรือพรรคประชาธิปัตย์อยู่พรรคหนึ่ง พูดแบบนี้เมื่อเทียบกับการศึกษาการเลือกตั้งที่ทำกันเป็นฤดูกาลตามการเลือกตั้งแต่ละรอบ ความจริงเรื่องพรรคการเมืองไทยนี่น่าสนใจ แต่ไม่ได้น่าสนใจแค่ในแง่ของความเป็นไทยทางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์เท่านั้น ในความหมายที่ว่าพรรคการเมืองไทยมีลักษณะเฉพาะ เพราะมันเป็นไทยไม่เหมือนที่ใดในโลก จากวัฒนธรรมไทยหรือประวัติศาสตร์การเมืองที่ผ่านมา ความเป็นไทยคือไม่เป็นไปตามเกณฑ์ทฤษฎีตะวันตก ผมว่ามันก็จริงนะครับ แต่ว่าที่น่าสนใจเพิ่มขึ้นก็คือ ในพัฒนาการทางประวัติศาสตร์ กฎหมาย และรัฐธรรมนูญของไทย ทำให้เราเห็นว่าพัฒนาการของพรรคการเมืองของไทย ก็น่าจะเป็นบทเรียนในโลกได้เช่นกัน ไม่ใช่ว่าจะมองว่าของไทยไม่เป็นไปตามมาตรฐานโลกไปทั้งหมด แต่บางอย่างก็จะได้เป็นบทเรียน เช่น ระบบการเลือกตั้งแบบบัตรสองใบ ก็มีผลต่อพัฒนาการของการเมืองไทย และระบบพรรคการเมือง ระบบคำตัดสินที่วางกรอบในการแก้กฎหมายบางประการ และความยุ่งยากในการแก้รัฐธรรมนูญ บทบาทของวุฒิสภาที่ยังเป็นปัญหาในเรื่องที่มา และความยึดโยงกับองค์กรอิสระ เงื่อนไขอื่นๆอีกมากมายที่พูดได้หรือพูดไม่ได้ เรื่องเหล่านี้มันมีผลต่อการดำรงอยู่ และพลวัตของพรรคการเมือง และการดำรงอยู่ของพรรคการเมืองไทยก็มีอยู่และส่งเสริม หรือพยายามเปลี่ยนแปลงการเมืองไทยไปด้วย มากบ้างน้อยบ้าง โดนยุบไปบ้าง กลับมาบ้าง มาวันนี้เราได้พบกับเรื่องราวน่าสนใจเกี่ยวกับพรรคการเมืองไทยมากมาย ที่ไม่ได้อยู่ในระนาบปกติ เช่น มีพัฒนาการมากขึ้นหรือถดถอยลง ใช้คำว่าน่าสนใจจะดีกว่า พรรคเก่าแก่เช่น ประชาธิปัตย์ ก็เคยเสื่อมถอย แต่ที่น่าสนใจกลายเป็นว่าการกลับมาของประชาธิปัตย์ด้วยการกลับมานำของคุณอภิสิทธิ์ ทำให้เกิดความหวังและความนิยมคืนมาไม่น้อย ที่น่าจะเป็นไปได้คือคะแนนปาร์ตี้ลิสต์ที่ตามโพลนั้นขึ้นมาจากเดิม อีกด้านหนึ่ง คือการกลับมาของประชาธิปัตย์ใหม่ เปิดโอกาสให้มีคนใหม่ๆได้เข้ามาในพรรค จากเดิมที่พรรคนี้มีขั้นตอนลำดับขั้นมากมายกว่าจะได้ขึ้นเป็นผู้สมัคร นอกจากนั้นพรรคประชาธิปัตย์ที่นำโดยคุณอภิสิทธิ์ก็สามารถสร้างสีสันในการดีเบตได้เสมอ ส่วนพรรคเพื่อไทยซึ่งเคยเป็นพรรคเต็งหนึ่งมาหลายครั้ง และเป็นพรรคหลักของรัฐบาลมาก่อน ในรอบนี้ก็มีที่ย้ายออกย้ายเข้า และเปิดให้คนใหม่ๆเข้ามาได้เพิ่มขึ้น แถมยังมีการเปลี่ยนรุ่นของบ้านใหญ่หลายหลัง แต่กระนั้นก็ตามเพื่อไทยในรอบนี้ดูจะมีท่าทีที่เข้าใจว่าอาจจะไม่ได้เป็นพรรคอันดับหนึ่งและพร้อมจะร่วมรัฐบาลกับพรรคอื่นได้มากขึ้น แต่ก็ต้องเป็นแนวทางเดียวกัน และด้วยบุคลิกภาพของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอันดับหนึ่ง ก็ยังสร้างความสดใหม่และน่าประทับใจและความหวังกับผู้คนได้ไม่น้อย โดยเฉพาะแฟนคลับของพรรคในช่วงเวลาที่คุณทักษิณพักร้อนยาวๆ พรรคภูมิใจไทยก็เผชิญกับความท้าทายใหม่ จากที่เคยมียุทธศาสตร์เป็นพรรคอันดับสาม แบบไปไหนไปเป็นรัฐบาลด้วย ก็ต้องมาเป็นพรรคที่ช่วงชิงคะแนนอันดับหนึ่ง ทำให้ต้องเปิดรับผู้คนมากหน้าหลายตาที่เป็นสสเก่าจากที่ต่างๆมารวมกัน ความท้าทายของพรรคคือ ถ้าชนะเข้ามาแล้วจัดโครงสร้างพรรคใหม่ที่ขยายตัวรวดเร็วเช่นนี้ได้อย่างไร และพรรคภูมิใจไทยก็ยังมีโจทย์ที่ต้องสร้างความเชื่อถือให้กับชนชั้นกลาง โดยการดึงเอาผู้เชี่ยวชาญคนนอก มาทำงานร่วม และโจทย์ของความสนิทสนมกับนักการเมืองอย่างคุณธรรมนัสที่เป็นตัวหารร่วม ทำให้มีทั้งมิตรและศัตรูทั้งที่จำเป็นและไม่จำเป็น ส่วนความท้าทายของพรรคประชาชนหรือส้มรอบสาม ก็คือการรักษาแชมป์คะแนนสูงสุด และการเผื่อทางที่จะร่วมรัฐบาลกับพรรคอื่น ในกรณีที่มีความจำเป็นเพื่อให้ได้คะแนนเกินครึ่ง นอกจากกรอบกำกับหลายประการที่กำหนดให้พรรคส้มนั้นเคลื่อนไหวได้ลำบาก แต่ในอีกทางหนึ่ง สิ่งที่ท้าทายของพรรคส้มที่หลายคนไม่ได้พูดถึง ก็คือปัจจุบันพรรคส้มอยู่ในช่วงไหนของการเติบโตหรือถดถอยกันแน่ ในวันนี้เรายังไม่แน่ใจว่าพรรคไหนจะชนะ เพราะคะแนนยังไม่เลือกใครยังอยู่ในอันดับหนึ่ง และพรรคส้มเองจะทำคะแนนได้ดีขึ้นหรือไม่ ที่สำคัญผลการเลือกตั้งจะเป็นเรื่องเดียวกันกับการจัดตั้งรัฐบาลหรือไม่ อีกทั้งเรื่องของพรรคส้มในรอบนี้ ก็กำลังเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงใหญ่ นั่นก็คือจากพรรคที่มีภาพของการเปิดกว้าง ที่ทุกคนจะเข้ามาร่วมมาเชียร์ร่วมสมัครและร่วมกันทำงาน การเกิดภาพคณะกรรมการชั้นสูง และการเติบโตของพรรค ก็เลยทำให้มีทั้งคนที่ไม่ได้ไปต่อกับพรรคในหลายรูปแบบ และการที่คนรุ่นใหม่หลายคนลงสมัครในหลายพรรค หรือที่ไม่ได้ไปต่อกับพรรคส้มก็มีที่ลง มันก็เลยเป็นความท้าทายกับส้มเช่นกัน และเป็นความท้าทายใหญ่ในรอบนี้ว่า ความที่พรรคเคยเป็นแรงบันดาลใจใฝ่ฝันของทุกฝ่าย และเปิดกว้างกับทุกฝ่าย รอบนี้จะเสริมแรงเรื่องของหัวคะแนนธรรมชาติอย่างไร ที่พูดมาทั้งหมดยังไม่นับว่าแค่เพียงสองปีจากการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว และจากการเลือกตั้งที่ฉับพลันพอสมควร กลับมีพรรคใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาอีกมากมาย ในส่วนหนึ่ง ระบบเลือกตั้งแบบสองใบก็มีส่วนทำให้พรรคเล็กเกิดขึ้นมาได้ในระดับหนึ่ง แม้จะไม่ให้หลักประกันในความยั่งยืนมากนัก แต่แค่นี้ยังไม่พอที่จะอธิบายอย่างลึกซึ้งเท่าไหร่ เพราะระบบนี้ก็มีมาหลายสิบปีแล้ว เว้นแต่ต้องอธิบายจากบริบทและพลวัตการเมืองไทยที่มากกว่ากรอบกฎหมาย เช่น ภาวะผู้นำที่ยังไม่มีใครโดดเด่นที่สุด หรือผู้นำที่เด่นสุดก็โดนพักร้อน ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ผมคิดว่า เรายังไม่ได้พูดถึงตัวนโยบายของแต่ละพรรคเลย ซึ่งตอนนี้เหมือนจะไม่มีอะไรที่โดดเด่นจริงๆ ผมหมายถึงในโค้งแรกของการเปิดนโยบาย เพราะว่าตอนนี้ความสนใจไม่มีสื่อไหนสนใจนโยบายอย่างจริงจัง เท่ากับจุดยืนของแต่ละพรรคว่าจะจับมือใครไม่จับมือใคร ส่วนหนึ่งเพราะเรื่องชาตินิยมทุกพรรคไม่มีใครต่างกันมาก คือรบกี่ทางมากกว่าไม่รบ และตอนนี้หยุดยิงก็เริ่มขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้ว ความท้าทายในการเลือกตั้งและพรรคการเมืองในรอบนี้เพิ่งจะเริ่มขึ้น แม้ว่าอีกไม่กี่วันการเลือกตั้งจะมาถึงแล้ว และเมื่อหลังการเลือกตั้งและการจัดตั้งรัฐบาลในรอบนี้ คงจะน่าสนใจต่อไปว่าพรรคการเมืองต่างๆจะมีพลวัตและชีวิตทางการเมืองอย่างไร และจะทำให้การเลือกตั้งและการเมืองไทยเปลี่ยนไปได้แค่ไหน
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ